เฮ้ยทึกอยู่ครับนี่ผมว่าบุทึกกบครับน้ำท่วมเพิ่น ดีนี่ครับนี่กบนี่ กบอยู่ใต้น้ำผู น้ำท่วมตุ้มหมดนะครับนี่เข้าอีกแล้วครับ ปลาตัวนี้ก็ตายครับนี่ ง่ายเลยครับกบนะ ตัวสวยเลยครับ ถือว่าโอเคครับกบเลย ครับนี่ จากที่เราไปใส่บ่วงครับ สองมือก่อนนะ ผมใส่บ่วงได้หนูอยู่นะครับสองตัว อันนี้ผลยุทธครับผลยุทธได้สองมือเลย มีแดด มาลองใส่ตุ่มกบลงมึงครับนี่10 ลางครับตุ่มกบ แล้วก็เยื่อปลาเค็งครับนี่ ครับนี่ เยื่อปลาเค็งครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เยื่อปลาเค็งล้วนๆนะครับนี่ ปลาเค็งครับ10 ลาง ใส่ลงมึงครับมันแดดเลย ว่าใส่อยู่หน้าดำเพื่อนเลยนี่ล้อหน้าพระเทาเลยครับ น่าจะมีอยู่ครับกบ ทึกบุทึกกันแล้วจะลุ้นเอาครับ ไปผมขอใส่ก่อนนะครับเด้อ ครับนี่ ปลาเข็งผมยัดมาแล้วครับนี่ ใส่ลงมาแล้ว ปลาเข็ง ปลาเข็ง3 ตัวครับนี่ แล้วก็โฟม2 เม็ดครับนี่ ใส่จุดนี้นะครับ น้ำกับพอดีได้ครับนี่ บ่ย่างเม้นย่างหลายครับน้ำพอดีใส่เลย บ่เห็นนะครับ ใส่นี่แหละครับนี่ ลาดต้มสักหน่อยครับ เรียบร้อยครับนี่ ตุ่มครับนี่ ปลาเข็งแล้วก็ตุ่มผมครับนี่ น้ำพอดีเลยนะครับมองนี่ให้พอดีแจ้งแจ้งเนี่ยกบ ถ้ากบมามันก็จะเห็นครับแล้วมันก็จะเข้า ถ้ามีกบครับ อ้าวเรียบร้อยครับรางนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง ใส่เบิ่งอีกรางนึงแล้วผมกี่ ขอใส่ตุ่มครับนี่ครับปลาเข็งครับนี่ หลายได้ครับปลาเข็ง ผมได้ปลาเข็งมาหลายครับ ครับ ครับนี่ งัดเข้าไปแล้วครับปุ่มนี่ ปุ่มสองก้อนครับ ใส่เบื้องล่างนี่แหละผมขี่ได้ขอใส่นะครับเด้อ ขอใส่ก่อนจะมาขำครับ นี่ตกละปลาก็ได้ ครับ ปลาเค็งก็ใช่แล้วครับนี่ เอาครับ ครับนี่ เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวผมหาไม้กัดมาครับ ไม้กัดก็หักเอาไม้แถวนี้แหละครับนี่ พวกได้เส้นครับพวกได้ไม้เว้น ไม้พอให้ตุ้มติงครับ ครับนี่ เรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวมื้อลุ้นนำกันครับมานี่ ตอนเช้าครับ ผมขี่คอใส่ตุ้มกันครับเด้อ เพิ่งใส่ได้สองหลังนี่นะนี่ ยังอยู่เปียดหลัง ผมยังมาค้ำ รอลุ้นกันตอนเช้าครับ ยามลองเบิ่งมื้อเช้ามันสิมานอยู่บ่ บ่ได้มาใส่หึงครับฝนตก ไปครับ ครับ รุ่นสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ยามตุ้มกบครับ ที่มาใส่ไว้วานนี่ ลมมาวานนี้มื้อนี้หนาวเลยครับ ทางสกลเฮา อากาศเย็นมากแล้วครับมื้อนี้ แต่ก็ยังมีครึ้มฝนมาอยู่ด้วยครับ ไปครับลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นยามน้ำกันมาแต่เช้าในมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นแล้วไปครับ ใส่ไว้วานนี่ครับ10หลัง จะคิดได้ผลอยู่บ่ หลังเล็ก ได้ผลอยู่ครับนี่กระปูได้ บ่ได้ผลกบได้ ได้ปูครับนี่ หลังแรกเขา ดูนะครับหลังแรกดูปู <laughs> อ่ะ ลุ้นหลังต่อไปเนาะครับเนาะ ครับลุ้นหลังนี้ครับ แล้วครับนี่ เต็มแรกมาแล้วครับกบนี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เล่นแล้วครับนี่ ง่ายเลยครับกบตัวนี้ เห็นไหมครับนี่ กล้องก็เงยตลอดเอา ครับนี่ ดูแล้วครับ มาแล้ว ปลาเข็งเข้าก็น่าจะหมด ลางที่ผมถ่ายให้เบิ่งว่านี่แหละครับ ตัวผมใส่เนี่ย ครับนี่ เอาละครับนี่ ฟูมยังอยู่ครับ แต่ปลามดครับปลานะ กับกบเลย ตัวสวยเลยครับนี่ ง่ายเลยครับกบเลย ตัวสวยเลยครับ รถพ้นมือเลย โอ้มาแล้วครับเต็มแรกเนาะครับเนาะ อ้าวรุ่นหลังต่อไปครับเดี๋ยวผมออกให้เบิ่งครับ ครับ รุ่นเบิ่งหลังนี้ครับนี่ รุ่นน้องกันเบิ่ง หลังนี้ก็เข้ากับกบนี่ แต่ตัวไม่ใหญ่ไปเลยครับตัวนี้ ครับนี่ เข้าตัวนึงครับ กินปลาบ่ได้ครับกบบ่ค่อยใหญ่ เห็นไหมครับนี่ โอเคอยู่ครับใส่สวยอยู่ บ่ใหญ่แต่ก็บ่ได้แม่นย่างน้อย ครับนี่กบนี่ กินปลาบ่ได้ครับตัวนี้ ปลาเข็งก็ยังอยู่2ตัวเพราะผมใส่3ตัวน่าจะกินไปตัวนึงครับปลาเข็ง ครับ2แต้มแล้วครับนี่ กบเฮาเนี่ยนี่ครับนี่2แต้มแล้วยามา4ลางครับเรือ6เอา เดี๋ยวผมจะออกให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาลุ้นไปอีกก่อนเนาะ ลุ้นไปอีกครับลงไปนี่แล้วนี่ ลงไปสายหาห้วยพุ่นแล้วครับไปครับ ไปครับ ลุ้นลางต่อไป ครับน้ำมา2ตัวครับนี่ ยาม4ถึก2ครับถือว่าโอเคครับ ตุ่มกบ ผมเอื้อนตุ่มนะครับ ภาษาบ้านผมเอื้อนตุ้ม ไปเมืองลางนี่ครับนี่ ลุ้นเมืองลางนี่ เอาไหม โอ้ย เอาอีกแล้วครับบ่เคยพลาดครับตัวนี้ก็เลย ไอ้ลายครับ ไอ้ลายเข้ากันแล้วนะครับกบ กินปลาเค็งผมเบงของหลองเลยครับนี่ ใช่ตุ้มมันอยากเปลี่ยนมานี่แหละครับ ครับนี่ เข้าอีกแล้วครับ ปลาตัวนี้ก็ตายครับนี่ แต่ตัวนี้ก็กิน เอาออกครับ เอาพื้นออก บุคาได้ครับนี่ ครับนี่ ปลาเค็งก็ตายครับ เข้าอยู่ครับรางนี่แต่เข้างูครับงูเข้าครับ โอเคครับ ผ่าน อ่ะรุ่นหลังต่อไปครับ เพื่อนกินปลาเข่งผมอิ่มเลยครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับหลังที่6เลย ไตพุ่นละครับผม ลงปลาห้วยคือเก่าครับ งูโดนสุดเทือครับมาใส่แต่ละเทือ โดนงูทุกครั้งเลย โอ้หลังนี้บ่ถึกครับนี่ น้ำไหลเก่าเลย หลังนี้โดนปูครับนี่ ปลาก็ยังอยู่ ปูก็ละเอาครับปลามดครับปลา ยังครับยังอยู่ตัวหนึ่งปลา สามตัว นี่คือสองครับนี่ ปูเข้าครับ ปูมันนะครับยามเลย เอากับปูก็ได้ ไปหลังที่6ก็ทึกปูครับ หลังที่5ทึกงู ไปลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้นกกู นกบางห่างนอนอยู่ครับนี่ เบื้องหลังนี้ โอ้หลังนี้เอาแล้วครับนี่ กบครับหลังนี่นะ ครับนี่ผมใส่อยู่นี่ครับนี่ ลากโถลงครับนี่ด้วงแล้วครับนี่โอ้ กบใหญ่เลยครับนี่ ด้วงแล้วครับ มาแล้วครับเต็ม3ครับ โอ้ย เอาแล้วครับนี่ เต็ม3มาแล้วครับ เข้าแล้วครับนี่ เต็ม3ครับ ฟูมยังอยู่ ป่ามดป่า น่าจะกินแล้วก็ออกพร้อมครับมันงามันเปิดอยู่นะ เต็ม3ผมมาแล้วหอยพร้อม ออกรูเหลืองๆเลยครับกบนี่ ท้องเหลืองเลยครับนี่ เต็ม3ครับ เรือน ตุ่มอยู่3หลังนี่ ผมขับนกนอน บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อ่ะโอเคแล้วครับ เต็ม3เข้ามาแล้ว ไปรอลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้อยู่หิมห้วยครับ หิมห้วยนี่ ผมเคยมาใส่บางลั่นอยู่ครับแถวนี้ เดี๋ยวผมจะหาหอยมาใส่อยู่กับบางลั่น คืออยาก อ้อมปลาไหลแล้ว เอารุ่นหลังนี้ครับนี่ มันอย่างเข้ากบบุรุปาครับลัง โอ้เข้าครับลังนี่ก็ได้ ดีลงไปเห็นแล้วครับ เข้าแล้วครับ หลังที่สี่ครับ เข้าคือเข้าครับหลังนี่ นี่ ตัวไส้บวกมีน้ำนะครับน้ำลักลงให้หน้าเพิ่น หน้าพระเท่าแล้วน้ำลักลงครับผมมา ตัวเสาน้ำไหลจุกๆลงไปว่ามันลุลงจากหน้าเขา นี่ครับเอาแล้วครับนี่ แต้มที่สี่ครับนี่ ปลาข้อน้อยเขายังอยู่ ปลาเค็งรู้หรือ นี่ครับนี่ใส่บ่ใหญ่บ่ได้ครับกบ ตัวสวยอยู่ครับนี่ ครับนี่ เอาละครับ แต้มสี่ครับ หรือสองหลางครับมานี่ ลุ้นน้ำกันเธอก่อนผมยามไปผมบ่ได้เอาออกมานี่แหละครับนี่ ฮีตัวนึงครับกบ ออกในงามัน ไอ้ ลุ้นอีกสองหลางครับ รอหิมห้วยนี่ไปนี่แหละ เป็นไงลางนี่ โอ้น้ำท่วมไหม น้ำลงนาแต่กบกระทึกเลยครับนี่ ดีลงไปเห็นแล้วครับตอนใส่บุมีน้ำครับ ดีที่ว่ากบทึกครับนี่ เพื่อเอาน้ำลง นี่ ใส่เดียวกันครับกบนั่นนี่ เห็นไหมครับนี่ น้ำนี่ก็ทึกครับเต็มที่ห้าครับ เต็มที่ห้าครับ ไม่แซกผมเอาขึ้นมานำเลย ไม่กัด กบไซส์เดียวกันเลยครับตัวเลืองเลยครับนี่ ปลาเค็งมัดครับตัวนี้ก็ได้เบื้องท้องครับผม ปลาเค็งสามตัวแล้วครับผมใส่แต่ละรางนะ ท้องเบ่งเลยครับนี่ ท้องเพิ่นนะ เบ่งร่องเลยเอ้า เตรียมที่ห้าครับ เรือน รางนึง รอลุ้นครับรางสุดท้าย ครับนี่ ห้าแต้มมาเลยครับกบนี่ ใส่10หลาง โดนไปห้าครับโดนงูโดนปู โดนทุกอย่างครับ ไป โดนอีกหลางนึงครับ หลางสุดท้ายครับนี่ ว่านนี้บ่มีน้ำครับ มาไม่น้ำมีตอนเราใส่บ่มีน้ำ หลางสุดท้ายบ่ถึกครับ หลางสุดท้ายครับไม่ถึกอยู่ครับนี่ผมว่าบ่ถึกกบครับน้ำท่วมเพิ่น ดีนี่ครับนี่กบนี่ กบอยู่ใต้น้ำผู้ น้ำท่วมตุ้มหมดนะครับนี่ นี่ ไซส์เดียวกันครับกบนะ ปลาเดปลาเค็งเรือตัวนึง ครับแต้มที่หกครับนี่ ไซส์เดียวกันครับกบนะ ท้องเป็นร่องๆคือเก้าครับ เล่นงานนั้น ครับตัวกบครับนี่ กบนาเขาเลยครับนี่ แต้มที่6ครับถือว่าโอเคเลยครับมันนี่ ใส่10ถึง6ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวผมเขียวออกอยู่นี่ให้เบิ่งเลยครับนี่ เอา รอครับผมเขียวออกให้เบิ่ง ถือ6ลางครับ ตุ่มกบเลยครับนี่ <coughs> ตัวเล็กครับนี่ ถือ6นะครับเรื่องงวดนี้ นี่ ครับแต้มเล็กครับนี่ เอาให้เบิ่งนะครับนี่ กินปลาเค็งครับนี่เบี่ยงร่องๆครับ แต้มแรกครับ ลงไป แต้ม2ครับนี่ แต้ม2ครับ ปลาเค็งค่าท้องนี่ครับตัวนี้กันเลยนี่ กินปลาเค็งผมครับ แต้ม2ครับ เต็ม3ครับนี่ ถือว่ามานครับมันนี่ตุ้มกบ ตัวนี้ก็เต็มท้องครับปลาเค็งนี่3ตัวนี่ปลาเค็งกินคู่ตูเลยครับนี่ โดนกินคู่ตูเลยปลาเค็งนะครับนี่ เต็ม3ครับ นะ เต็ม4ครับนี่ ยกออกเลยครับ แต้ม4ครับตัวนี้บกินครับปลาเค็งน่าจะออกทางง่ามาครับปลาเค็งตัวนี้ แต้ม4มาแล้วครับนี่ แต้ม5ครับนี่ ตัวนี้ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้คือออกเลย กบก็ยังห้าวอยู่เลยครับนี่ โอ้กินครับปลาเค็งนี่ ค่าท้องครับนี่ ปลาเค็งขวางเลยครับนี่ ขวางท้องเลย ครับนี่ แต้มที่5ครับนี่ ครับแต้มที่6นางนี่ปลาเค็งยังอยู่2ตัวครับ ใช่3น่าจะกินตัวนึงครับแต้มนึงกันเลย แค่นั้นครับกินตัวนึง ครับนี่ นี่ปลาเค็งค่าท้องก็เอาครับนี่ โอ้มือกับปืนนะครับเนาะ ปืนก็ยากหรอกครับเอากบออก นี่ปลาเค็งค่าท้องก็เอาครับ ครับนี่6แต้มครับ10หลาง ดูด6แต้ม ถือว่าโอเคครับกบเนี่ย ครับนี่ โอเคครับ ล้างน้ำก่อนครับ ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ถึกงู กระลางนึงถือคือเก้างูกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นปู ถึกปูพูด ปลาเนี่ยผมคิดร่วมกันแล้วผมก็ เอามือกับปูผมก็เราครับ ปลาที่ร่วมกันเลยมาใส่เทนา ตัวมันบ่ตาย เอา ผลงานเขาก็มือหนึ่งกับ6ตัว เข้า6ตัวเข้า6หลางครับ ตัวเมา แต่บางตัวน่าจะตายได้ครับกบเนี่ยเพราะมันกินปลาเข็งมันเต็มท้องมันครับเนี่ย เราต้องได้จัดเมนูครับเอามือข้างเว้นบ่ได้ครับกบใส่ตุ่มเนี่ยมันกินปลาเข็ง เพราะว่าตุ่มผมมีบองขั้นกลางครับ ของบางเจ้าเขาขี้ขั้นกลางเว้นครับ เอาปลาเข็งใส่ทั้งในบ่ให้กบกินปลาเข็งได้ครับให้กบเข้าแต่ของผมมันโล่งกันครับ เข้าไปคือกินปลาเข็ง แล้วก็มีสิตายครับกบ อ่ะผมจะได้ปิดคลิปไว้สักนิดนะครับคลิปนี้ รอติดตามคลิปต่อไปของผมครับผมคิดไปหาอยู่หากินยังแต่ผมคิดว่าสิมาใส่บางลั่นครับ ดิฉันหาหวยเมื่อไว้อยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ